สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดงานงานสร้างคนคนสร้างงาน at ม.ภาคขอนแก่น ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายธนัท ทวีเกื้อกูลกิจ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนางสาวปุญญวี คุ้ยพันธ์ รองอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวรายงาน และนายพันเทพ เสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ ณ หอประชุมประภากรคอนเวนชั่นฮอลล์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เพื่อการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ผู้ว่างงาน คนหางาน ประชาชนทั่วไปที่ต้องการหางานทำ เพิ่มโอกาสรวมถึงการเปิดโลกทัศน์และจุดประกายความคิดทางอาชีพ ให้มีโอกาสได้รู้จักอาชีพและลักษณะการทำงาน รวมถึงการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลด้านอาชีพ ข้อมูลด้านการศึกษา เพื่อการวางแผนหรือใช้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อ และเลือกประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งได้มีโอกาสเรียนรู้และทดลองปฏิบัติอาชีพอิสระที่ตนเองสนใจ และสามารถนำไปพัฒนาหรือต่อยอดให้เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพ อีกทั้งยังมีการจัดแสดงและให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแฟรนไชส์ ธุรกิจฟู้ดทรัค และยังได้จุดประกายความคิดและโอกาสในการประกอบอาชีพ รวมสร้างรายได้แก่กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ และผู้รับงานไปทำที่บ้านที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมการจัดหางาน โดยมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง การให้คำปรึกษาแหล่งเงินทุน นิทรรศการหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน บริการแบบวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพ การเรียนรู้อาชีพเสมือนจริง พร้อมทั้งการแข่งขันตอบปัญหาอาชีพชิงรางวัล ซึ่งกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมจำนวน สองพัน คน